5,000 บาทตลอดสัญญาครับสำหรับมิตซูบิชิไทรทันปี 2021 เครื่อง 2.5 ดีเซลนะครับผมนี่ใส่แม็กใหม่ยางใหม่ครับจัดทรงลงล้อครับกระทะปั๊มอย่าง XCD นะครับผ่อน 5,000 บาทตลอดสัญญาครับติดฟิล์มให้ใหม่คอกใหม่แซมเลนนะครับนี่สวยๆครับนี่ภายในเป็นกระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับไมล์วิ่งอยู่102,000กิโลครับเป็นเกียร์ธรรมดาครับมีจอ Android พร้อมนะครับรับประกันโครงสร้างเดิมทุกจุดนะครับน็อตไม่มีขยับ 5 ดาวเลยครับนี่สวยๆครับกระทะปั๊มยาง XCD นะครับทุกได้ตัน2ตันได้สบายๆครับอันนี้ไม่เสริมแนบเสริมเพลาถ้าลูกค้าอยากได้เพลาแนบเดี๋ยวจัดให้ครับนี่คอกใหม่สับเลนให้ตัวยูให้พร้อมครับนี่สวยๆครับผมอันนี้ช่วงล่างมีเสริมแนบมาข้างละตัวนะครับผมทุกได้2ตันได้ครับนี่ตัน2ตันได้สบายๆนะครับถ้าอยากทุกมากกว่านี้เดี๋ยวเสริมให้จัดให้ครับผมราคาอยู่ที่ 328,000 บาทผ่อน 5,000 บาทตลอดสัญญาครับด้วยดอกเบี้ยพิเศษด้วยครับนี่ครับสวยๆเดิมๆครับน็อตไม่มีขยับครับนี่มีใบเซอร์5ดาวทุกจุดนะครับนี่5ดาวทุกจุดครับการันตีได้ครับจากบริษัทกูสเปคชั่นนะครับตัวคุณภาพ5ดาวทุกจุดนะครับแจ้งข้อแจ้งแหนบลงเล่มไม่ใช่ครับอันนี้กันชนหน้าเป็นสีดำมาเรามาพ่นให้เป็นสีขาวสวยๆหล่อๆครับนี่หล่อๆครับเดี๋ยวมาชมห้องเครื่องกันบ้างครับนี่ครับ รับประกันเดิมๆนะครับน็อตไม่มีขยับครับแถมบริการที่ฉุกเฉินให้1 ปีรถเสียแบตหมดยางแบนนะครับนี่ครับ นี่ แบตเปลี่ยนลูกใหม่ให้แล้วน็อตไม่มีขยับอาร์คเดิมๆนี่คานหน้าเดิมๆคาตะเข็บเดิมสีแต้มโรงงานยังอยู่นะครับมีมอกพร้อมครับนี่อาร์คอยู่ครบหมดนะครับนี่ตะเข็บเดิมๆเลยครับ 5,000 ปลายตลอดสัญญาราคาอยู่ที่ 328,000 บาทปี 2021 นะครับถ้าได้สนใจทักมานะครับเดี๋ยวมีน้อยมีน้อยไปขายติดต่อไปเรื่องของเดียวไว้ใจรถบ้านมือสองครับฝากกดไลค์กดติดตามครับมีรถล็อกฮอกลงขายทุกวันครับ